เคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดีนะคะ วันนี้มาครบไหมคะลูก ครบค่ะ ไม่มีใครขาดนะคะ แล้วสัปดาห์ที่แล้ว เรามีอะไรที่จะต้อง เรานัดอะไรกันไว้วันนี้
สอบ
สอบนะคะ วันนี้สอบเดี๋ยวคุณครูจะจับฉลากนะคะ ว่ากลุ่มไหน หรือว่าจะเรียงตาม1 2 3โอเคจับฉลากนะคะ จะได้รู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีออกมาแสดงก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจับทีเดียวเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยเคลียร์พื้นที่ เรามานั่งตรงนี้แล้วก็ให้เพื่อนรำด้านหน้าดีไหมลูกด้านหลัง เพราะว่าตรงนู้นมีกระจกดีไหมคะ
ดีครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวคุณครูจับฉลากเสร็จเราค่อยเคลียร์พื้นที่ แล้วก็ใครได้กลุ่มแรกออกไปเตรียมตัวเลยนะคะกลุ่มไหนดี
กลุ่ม
กลุ่มไหนดีคะ
สาม
กลุ่ม3อ่ะจับ เดี๋ยวคุณครูอ่านให้ อันนี้คือกลุ่มที่1นะคะลูก กลุ่มที่1ผู้โชคดีแตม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 กลุ่มรำวงบ้านน้องแซนค่ะต่อไปกลุ่มที่2กลุ่มที่2ครูจับเองนะคะ ได้ไม่เสียเวลานะลูกนะ กลุ่มที่2กลุ่มผาลาค่ะ ในกลุ่มผาลาอ๋อไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอคะกลุ่มผาลาถ้าอย่างนั้นกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่ม
กีบคว่ำ
กีบคว่ำนะคะ กลุ่มกีบคว่ำโอเค กลุ่มกีบคว่ำเดี๋ยวเราลุกขึ้นเลยค่ะลูก ลุกขึ้น ลูกมาตั้งแถวแล้วหันไปมองเพื่อนด้านโน้น คนที่ได้กลุ่มที่1กลุ่มอะไรนะรำวงบ้านน้องแซนไปอยู่ด้านหน้าเลยค่ะตั้งวงเลยค่ะนั่งได้เลยลูก นั่งให้เพื่อนนั่งให้สบายสบายห่างๆกัน ขยับมาเรียงตามลำดับเลยก็ได้ เรียงตามลำดับเลยค่ะ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มนี้ใช่ไหมคะ กลุ่มรำวงบ้านน้องแซนลูกได้ที่2ใช่ไหมคะลูก โอเค ลูก3เนาะ คราวนี้นะคะ มารยาทพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะลูก มารย ของผู้ฟังในขณะที่เพื่อนแสดงเราต้องเป็นยังไงลูก เป็นยังไงคะ นะคะนั่งดูเพื่อนนั่งให้กำลังใจเพื่อนนะคะไม่คุยไม่เล่นเพราะเราต้องนึกถึงว่าถ้าเกิดเราออกไปแสดงแล้วเพื่อนไม่ดู เราก็รู้สึกเสียใจไหมคะที่เราแสดงแล้วเพื่อนไม่ดู นะคะเพราะฉะนั้นมารยาทของผู้ชมที่ดีลูกก็ต้องให้เกียรติผู้แสดงผู้แสดงก็เหมือนกันเวลาเราแสดงเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสเพื่อให้คนที่เขาดูมีความสุขลูกไม่ต้องเครียดค่ะลูกไม่ต้องเครียดลูกจากที่คุณครูเราซ้อมกันไปเรียนกันไปแค่ชั่วโมงเดียววันนี้ลูกมาสอบนี่โอเคแล้วนะคะเพราะว่าที่ครูดูสัปดาห์ที่แล้วลูกก็เดินได้แล้วนะคะมันไม่ได้ใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะคะการปฏิบัตินาฏศิลป์เราต้องใช้การปฏิบัติซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความชำนาญแต่อันเนี้ยลูกเล่นลูกเรียนในชั่วโมงลูกรำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะไม่ต้องเครียดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเคาะจังหวะให้ด้วยไม้กลับนะคะแล้วเดี๋ยวลูกก็ ช่วยร้องโอเคไหมคะช่วยร้องเพลงให้เพื่อนเดี๋ยวพอเราขึ้นไป รำเพื่อนก็กลับมาช่วยเราร้องเพลง ร้องดังๆเพื่อนจะได้มีกำลังใจ อ้าวรำวงบ้านน้องแซนใครตั้งชื่อให้นี่ อ้าวรำวงบ้านน้องแซนพร้อมไหมคะ
พร้อม
พร้อมอ้าวก่อนที่เพื่อนแสดงเราต้องทำยังไงให้เพื่อน พร้อมไหมคะน้องพร้อมไหมลูก พร้อม1 2 3
ชาวไทยเราเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูน ของชาวไทยเราเอ๋
ยิ้มได้ค่ะอย่าเดินหน้า
ย ชาวไทยเราเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก
เอียง ข้าง
เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์
อย่าชนเพื่อนนะ
เรา จึงควรช่วยชูชาติให้
รักษาระยะเพลงไว้ด้วยค่ะ
เก่งกาจเจิ ดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพู ของชาวไทยเราเอ๋ย
โอเค เก่งมากค่ะลูก ขอบคุณค่ะ ไปเลยค่ะ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มรำวงบ้านน้องแซนกลุ่มที่สองชื่อว่าอะไรนะคะ ผาลาเชิญค่ะ กลุ่มผาลา เมื่อกี้จากที่ลูกเห็นเพื่อนรำ เพื่อนเดินย่ำถูกจังหวะไหมคะ ถูกอยู่นะคะ ลูกก็มีบ้าง แต่ว่าที่มันควรจะเป็นคืออะไร ยิ้มหน่อยได้ไหม
ยิ้มได้ครับ
อ๋อยิ้มได้ตอนมานั่งนี่ยิ้มได้ อ้าว ตอนนี้ยิ้มได้ไหมคะ อยู่ข้างหน้านี้ยิ้มได้ไหมคะ ยิ้มได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ กลุ่มที่สองพร้อมไหมคะ ผู้ชมพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะผู้ชมปรบมือให้กำลังใจผู้แสดง ช่วยกันร้องเพลงดังๆนะคะ โอเคพร้อมหนึ่งสองสาม
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่
ยิ้มค่ะ
การที่เราได้เล่นสนุก เพื่อทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูน ของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเราเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก
ไม่ยิ้มเลย
สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูน ของชาวไทยเราเอ๋ย
เก่งมาก เชิญค่ะ กลุ่มผาลา เหลือกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่ม ถีบคว่ำเชิญค่ะ เอาปรบมือให้หน่อย เป็นกำลังใจให้เพื่อน กลุ่มที่หนึ่ง หน้าบูด กลุ่มที่สองหน้าบึ้ง รอดูกลุ่มที่สามนะคะว่าเป็น หน้าอะไร หน้ายิ้มไหมคะ หน้ายิ้มไหมคะ อ้าวพร้อมไหมคะลูก พร้อมค่ะ ให้กำลังใจเพื่อนหรือยัง บอกกลุ่มที่สามหน่อยว่าเหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วยิ้มหน่อยค่ะเวลารำเพราะเดี๋ยวไม่ต้องกังวลเรื่องร้องเพลงเพื่อนจะร้องไห้ เดินยิ้มไม่บายใจเลยนะคะ กลุ่มที่สามโอเคไหมคะ ขอยิ้มนะขอยิ้ม ขอยิ้มพร้อมกับจังหวะไปให้ถูกต้องนะคะ พร้อมหนึ่งสองสาม
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้
วงค่ะวง
เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปลืองทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบู
ไม่มีใครยิ้มครูยิ้มเลย
รณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุน
ถูกจังหวะ ถูกจังหวะ
เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
อ้าวกลุ่มสีขาว เชิญนั่งค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะลองให้ลูกให้คะแนนดู ให้คะแนนเพื่อนดู กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มรำวงบ้านน้องแซน กลุ่มที่สองกลุ่มผาลา กลุ่มที่สามคือกลุ่ม
จี
จีบคว่ำกลุ่มแรกครูบอกหน้าบูด กลุ่มที่สองหน้าบึ้ง กลุ่มที่สามหน้าบึ้งตึง ได้ไหมลูก
ได้ครับ
ได้ครับแล้วถ้าเป็นนักเรียนกลุ่มที่หนึ่งนักเรียนให้กี่คะแนน10คะแนน
ผมให้10เลย
10เลยครับ
โอ้
10เลยค่ะ 10เลย
ให้10เลยเหรอคะ
ครับ
เดินเดินแล้วลูกมีความสุขเหรอเพื่อนเดินรำแล้วเพื่อนหน้าบูดอ่ะ มีความสุขเหรอคะเอาต้องถามสองกลุ่มโน้นว่าเวลาเพื่อนรำนั้น แล้วเพื่อนเดินหน้าบูดนั้นมันน่าดูไหมคะ วันนี้ลูกทั้ง3กลุ่มนะคะ เก่งมาก ลูกมีความรับผิดชอบ1เอาละลูกสามารถทำงานกลุ่มได้ เพราะว่าการที่แต่ละคนเนี่ย เพื่อนที่รำไม่เป็นรำไม่ได้ อย่างอื่นก่อนขอชื่นชมผู้ชายนะคะ ผู้ชายถึงแม้ลูกจะเดี๋ยวนี้ เด็กผู้ชายเขาจะอายที่จะมารำเขาบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเบื่อ แต่พวกลูกนี่ห้องนี้ลูกตั้งใจนะคะ จากที่คุณครูเห็น เวลาที่ผ่านมาที่สอนในห้องเรียน ลูกตั้งใจนะคะ แล้ว ทฤษฎีเพื่อนช่วยเพื่อนใช้ได้เลยกับงานกลุ่ม เพราะว่าลูกสามารถให้เพื่อนรำได้จนจบเพลง แล้วเพลงสองเที่ยวด้วย แล้วลูกสามารถรำจีบอกข้างเริ่มจากมือไหนนะคะเมื่อกี้
มือขวา
มือขวาแล้วจบด้วยมือ
ขวา
ทุกคนรำจบเหมือนกัน ขึ้น
ขวา
จบ
ขวา
เก่งมากค่ะลูก สิ่งนี้แหละที่คุณครูจะเห็นถึงความสามัคคีนะคะ แล้วคุณครูเห็นตอนที่ลูกซ้อม ลูกก็ ไปเที่ยวจับมือเพื่อน เอาวงเพื่อนอยู่นี่ ลูกเอาขึ้นมา ลูกรู้ใช่ไหมคะว่าวงหน้ามันอยู่ระดับ
ปาก
เพราะว่าเราเรียนแล้วว่าวงหน้าอยู่ระดับปากนะคะ ลูกคุณครูเห็นเลยว่าลูก ดูแลเพื่อนนะคะ เป็นกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน แล้วก็เพื่อนเป็นกระจกส่องเงาให้เพื่อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณครูสอบและเดี๋ยวให้ลูกพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนจะหมดชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาดูใบงานกัน เดี๋ยวคุณครูจะเก็บใบงานหลังจากที่ ครูปล่อยลูกก่อนนะคะ แล้วก็ลูกเอาไปเอาใบงานจากในกระเป๋าข้างนอก แล้วก็เอามาส่งคุณครู คุณครูจะตรวจใบงานให้ลูกเลยนะคะ จะดูว่าสิ่งที่ลูกเรียนมาในชั่วโมงที่1 เรื่องประวัติความเป็นมา ของรำวงมาตรฐาน ชั่วโมงที่2 การที่ลูกเรียน ปฏิบัติแล้วก็ทฤษฎีนะคะ ทฤษฎี แล้วก็มาปฏิบัติ วันนี้ในส่วนของการร้องเพลงครูให้10เต็ม ปรบมือหน่อย ครูให้10เต็มเลยนะ เพราะว่านักเรียนช่วยกันร้องเพลงดังมากนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมทุกคนที่มีความตั้งใจที่ช่วยกันในกลุ่ม จนวันนี้ลูกสามารถประสบความสำเร็จในการสอบ จริงๆไม่ได้สอบหรอก ครูอยากดูความสามัคคีของกลุ่ม ว่าแต่ละกลุ่มจะมีปัญหาไหม สรุปแต่ละกลุ่มมีปัญหาไหมคะ
ไม่
ไม่มีนะคะ เพราะว่าลูกช่วยกันจนมันสามารถออกมาเป็นผลงานที่ชัดเจนในวันนี้ นี่คือผลลัพธ์ที่ลูก ไปฝึกแล้วก็ปฏิบัตินะคะ แล้วก็ เก็บรายละเอียดตั้งแต่เรื่องของประวัติความเป็นมา เรื่องของเพลง เรื่องของท่ารำ เรื่องของ การแต่งกาย นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ แล้วเดี๋ยวลูกอย่าลืมเอาใบงานมาส่งครูด้วยนะคะ อ่ะหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ สวัสดีค่ะ